สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม สอง ที่น่ารักทุกคน มาพบกันอีกแล้วนะคะในวิชาภูมิศาสตร์ หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม ทวีปแอฟริกา ซึ่งคลิปที่แล้วคุณครูได้เล่าเรื่องของที่ตั้งขนาดและอาณาเขตของทวีปแอฟริกาไปแล้ว ในคลิปนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของลักษณะภูมิประเทศของทวีปแอฟริกากันค่ะ ทวีปแอฟริกาเป็นผืนแผ่นดินเก่า มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านปี ผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยามานาน ลักษณะภูมิประเทศของทวีปแอฟริกาแบ่งออกได้เป็นเจ็ดเขตคือ หนึ่ง ที่ราบ สอง ทะเลทรายและซาเฮล สาม แอ่งแผ่นดิน สี่ ที่สูงและที่ราบสูง ห้า คือหุบเขาทรุด หก คือภูเขาและเทือกเขา และเจ็ดคือเกาะและหมู่เกาะค่ะ หากนักเรียนต้องการเลือกทำเลที่ตั้งเพื่อการประกอบอาชีพในทวีปแอฟริกา นักเรียนจะเลือกบริเวณใด และเลือกประกอบอาชีพอะไร เรามาศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับทวีปแอฟริกา แล้วค่อยตัดสินใจกันนะคะ ทำเลที่แรกคือที่ราบดอนสามเหลี่ยมและที่ราบตะกอนน้ำพา ที่ราบดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์และที่ราบตะกอนน้ำพา เป็นที่ราบเกิดจากการตกทับถมของตะกอนบริเวณปากแม่น้ำ มีลักษณะเป็นที่ราบขนาดใหญ่ มีดินอุดมสมบูรณ์ค่ะ โดยจะอยู่ในบริเวณนี้นะคะ ต่อมาคือที่ราบชายฝั่งทะเล ที่ราบชายฝั่งทะเลของทวีปแอฟริกานั้น มีลักษณะเป็นที่ราบแคบๆ เนื่องจากลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูงกระจายอยู่ทั่วทั้งทวีป ที่ราบชายฝั่งที่พบจะอยู่บริเวณทิศตะวันตก และที่ราบชายฝั่งตะวันออกของโมซัมบิกค่ะ จะอยู่บริเวณนี้นะคะ ต่อมาคือทะเลทราย ทวีปแอฟริกามีทะเลทรายซาฮารา เป็นทะเลทรายที่แห้งแล้งและมีพื้นที่มากที่สุดในโลก ทะเลทรายอื่นๆได้แก่ ทะเลทรายคาลาฮารี และทะเลทรายอีเทิลค่ะ บริเวณทะเลทรายนี้มีพื้นที่ชุ่มน้ำที่เรียกว่าโอเอซิสค่ะ บริเวณทะเลทรายที่มีระดับน้ำใต้ดินตื้น มีลักษณะเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ จะเรียกว่าโอเอซิส เป็นแหล่งที่มีประชากรอาศัยอยู่มากค่ะ ต่อมาคือแอ่งแผ่นดิน แอ่งแผ่นดินเป็นลักษณะภูมิประเทศที่ต่ำกว่าพื้นดินโดยรอบ เกิดจากการทรุดตัวของแผ่นดิน แอ่งที่สำคัญได้แก่ แอ่งกาตารา แอ่งคาอูเลนี และแอ่งคองโกค่ะ ต่อมาเป็นที่สูงและที่ราบสูงนะคะ ภูมิประเทศโดยส่วนใหญ่ของทวีปแอฟริกาประกอบด้วยเทือกเขาและที่ราบสูง มีที่ราบสูงที่สำคัญคือที่สูงเอธิโอเปีย เป็นที่ราบสูงขนาดใหญ่ของทวีปแอฟริกา มีความสูงเฉลี่ย สองพัน ถึง สี่พัน เมตร และเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำไนล์ค่ะ ต่อมาเป็นหุบเขาทรุดนะคะ เป็นลักษณะของหุบเขาที่เกิดจากการยกตัวของเปลือกโลกตามแนวรอยเลื่อน ทำให้เกิดการทรุดของแผ่นดิน ซึ่งตัวอย่างลักษณะภูมิประเทศแบบหุบเขาทรุดคือ ภูเขาคิลิมันจาโร สูง ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในทวีปแอฟริกาค่ะ ภูเขาและเทือกเขา เทือกเขาของทวีปแอฟริกามีลักษณะเป็นแนวยาวต่อเนื่องเป็นระยะๆ และพบกระจายอยู่ตามขอบของทวีป ใกล้กับชายทะเล เทือกเขาที่สำคัญคือเทือกเขาแอตลาส เทือกเขาดราเทนเบิร์ก และเทือกเขาทิเบตี และเทือกเขาอาฮักกาค่ะ ต่อมาคือเกาะและหมู่เกาะนะคะ เกาะมาดากัสการ์เป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปแอฟริกา ตั้งอยู่ทางตะวันออกของทวีปในมหาสมุทรอินเดีย มีพื้นที่ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบสาม ตารางกิโลเมตรค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบในเรื่องของลักษณะภูมิประเทศแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ